พี่เนี่ยอยากละมุนวัยปรากฏว่าคุณหมอเขาทักว่าทำไมแบบอุ้ยตาเหลืองตัวเหลืองตัวซีดค่าตับพี่อะจากปกติคนเรา 40-50 ของพี่เป็น 400 เกิดภาวะที่เรียกว่าตับอักเสบ
อืม ตับ
พาราเม็ดเดียวก็กินไม่ได้
อืมอืมอืม
ทำเพื่อความสวยกินไปเหอะอย่างถ้าเป็นน้องเบนน้องเบนจะเลือกทำจริงๆเราสามารถเริ่ม take ได้ตั้งแต่13 ปีเลยจะบอกว่างานวิจัยไม่มี support เลย
อยากถามพี่กาฟิลว่าแล้วเราจะ take ฮอร์โมนยังไง
ถ้าสมมติว่าหนูเริ่ม take ฮอร์โมนตั้งแต่ตอนนั้นอะตัวเล็ก GnRH agonist เข็มเกือบหมื่นนะคะ <laughs> วิธีการเดียวเลยผ่าตัดเท่านั้นค่ะ
สวยสังหารหลายคนได้ยินคำนี้อาจจะนึกถึงแอนเจลิน่าโจลีแต่มันเกิดขึ้นแล้วในกลุ่ม Trans Woman สังหารยังไง น่ากลัวขนาดไหน รับมือยังไง พบกันได้ที่ LONG ดี Podcast Podcast ที่อยากให้คุณใช้ชีวิตอย่างมี Longevity กับผมเบนซ์เภสัชกรรัชพงศ์พงศ์ปฏิมาพันธ์ และวันนี้ครับ คนที่จะมาให้คำตอบคำว่าสวยสังหารนั่นก็คือพี่กาฟิลให้พี่กาฟิลแนะนำตัวดีกว่า
สวัสดีค่ะ สวัสดีน้องเบนนะคะ สวัสดีทุกคนนะคะ พี่กาฟิลนะ เภสัชกรพิชาภาเกษมทรัพย์ค่ะ Top 6 Miss Tiffany 2025 ค่ะ เป็นผู้ริเริ่มโครงการสาระฮอร์โมนที่เรียงทำมามากกว่า 5 ปีค่ะ เพื่อให้น้องๆ trans เนี่ยได้ใช้ฮอร์โมนได้อย่างถูกต้องและก็ปลอดภัยค่ะ
ครับ ก็วันนี้ขอบคุณพี่กาฟิลมากๆอีกรอบนะครับแบบอุตส่าห์แบบว่ามาแชร์เนาะ
ยินดีมาก ได้เลยค่ะ
แล้วก็ก่อนที่เราจะเริ่มกันวันนี้ขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีฟาร์มูล่านะครับ
นะคะ
เวชสำอางพร้อมคำปรึกษาสูตร pharmacy นั่นเองครับ
ได้เลยค่ะ
เราก็มาเริ่มกันที่ว่าคำว่าสวยสังหารนะครับ พี่กาฟิลได้ยินคำนี้เรารู้สึกยังไงบ้าง
ไม่คือรู้สึกว่าเหมือนพี่จะไปฆ่าใครหรือเปล่าน้องเบน
<laughs> คือเบนก็ขยายความเพิ่มคือว่าเหมือนเบนน่ะลองแบบไป search เนอะแล้วเหมือนเราเจอว่าคนที่
ค่ะ
take ฮอร์โมนน่ะเขามักจะอายุสั้นกว่าคนที่ไม่ take ก็เลยให้พี่กาฟิลลองเล่าดีกว่า
ได้ คือจะบอกว่าสมัยก่อนเนี่ยเรายังไม่ได้มีแบบว่าเทคโนโลยีหรือว่าความรู้ที่มันแบบ worldwide เนาะน้องเบนก็คือเมื่อก่อนเนี่ยน้องๆ trans ส่วนใหญ่อะเขาก็จะใช้ยาคุมกำเนิด
อืม
ในการที่แบบว่า take แทนฮอร์โมนค่ะซึ่งจริงๆเนี่ยเป็นความเชื่อที่ผิดเพราะว่าผลข้างเคียงเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยค่ะแล้วก็จะทำให้เกิดภาวะที่เรียกว่าลิ่มเลือดอุดตัน
อืม อือหือ
ซึ่งพวกนี้จะทำให้เกิดโรคที่มันเป็นแบบฉับพลันแล้วก็จะฆ่าชีวิตพวกเขาเนี่ยไปได้แบบไว
อ่า
ก็เลยกลายเป็นที่มาของคำว่าสวยสังหารใช
แต่พี่กาฟิลไม่ได้ไปฆ่าใครนะครับเราก็
่ ไม่ได้ไปฆ่าใครมันหมายถึงว่าการที่เราอยากสวยไวหรือว่าการที่เราสวยโดยที่แบบไม่ได้หาข้อมูลอย่างเพียงพอเนี่ยมันทำให้เราเกิดอันตรายแล้วก็เกิดผลข้างเคียงแล้วมันก็ส่งผลต่ออายุขัยของแบบน้องๆสาวประเภทสองในสมัยก่อนใช่หรือว่าน้องสาวทราน
<laughs> อือหือ เพราะว่าเบนน่ะไปหาข้อมูลมาเบื้องต้นเนาะว่า
อ่ะฮะ
ตอนแรกอ่ะเราเข้าใจว่าการ take ฮอร์โมนอ่ะมันคือการกินยาคุมจริงๆแล้วมันอาจจะไม่ใช่ใช่ไหม
อืม จริงๆมันไม่ใช่เลยค่ะเพราะว่าการ
อือฮึ
take ฮอร์โมนจริงๆเนี่ยมันคือต้องเข้าใจก่อนว่าร่างกายเนี่ยของผู้ชายกับผู้หญิงเขาจะต่างกันด้วยฮอร์โมนเพศอยู่แล้วเนาะมันก็จะมีทั้งฮอร์โมนเพศชายแล้วก็ฮอร์โมนเพศหญิงเนาะน้องเบนการที่เราเนี่ยอยากจะ
อือฮึ อือฮึ
trans ตัวเองจากแบบเพศกำเนิดเป็นผู้ชายเป็นผู้หญิงเนี่ยเราก็คือต้องเพิ่มฮอร์โมนเพศหญิงแล้วก็กดฮอร์โมนเพศชาย
อือฮึ อือฮึ
ซึ่งเราจะไม่ได้ใช้ยาคุมกำเนิดเพราะว่ายาคุมกำเนิดเนี่ยความหมายคือเอาไว้คุมกำเนิดค่ะซึ่งจริงๆเนี่ยมันใช้ในผู้หญิงเท่านั้นน้องๆ
อือฮึ ใช่
trans เนี่ยไม่ใช่คนละแบบเลย
อือฮึครับ แล้วอย่างนี้แบบว่าถ้าเกิดเราพูดถึงคำว่า take ฮอร์โมนมันคือตัวยาอะไรให้พี่กาฟิลเล่าดีกว่า
อ่าฮะ คือ take ฮอร์โมนง่ายๆก็แบบที่บอกเมื่อกี้เนาะฮอร์โมนเพศมี2ตัวเราก็แค่ไปเพิ่มฮอร์โมนเพศหญิงเนาะทางการแพทย์ก็จะชื่อว่าเอสตราไดออลค่ะมีทั้งแบบรูปแบบกินค่ะรูปแบบทาที่ใช้กันในปัจจุบันเนาะแล้วก็เราต้องไปกดตัวฮอร์โมนเพศชายลงก็ใช้ตัวยาที่ชื่อว่า
อือหือ อ่า อือหือ
cyproterone acetate ซึ่งในทางการแพทย์เนี่ยก็จะใช้2ตัวเนี้ยควบคู่กันในการ
อือหือ
take ฮอร์โมนซึ่งเราจะไม่ใช้ยาคุมกำเนิดเลยค่ะ
อือหือเหมือนแบบอันเนี้ยเบนแบบด้วยความที่เป็นเภสัชมันมีแบบว่ายาคุมอันหนึ่งอ่ะที่มันผสมเอสโตรเจนกับเจ้าตัวโปรเจสเตอโรนที่เป็น cyproterone อ่ะจริงๆมันก็อยู่ในเม็ดเดียวกันอ่ะแล้วเรากินเม็ดนั้นแทนไม่ได้หรอ
ใช่ อ่าฮะอ่าฮะ อ่า อืม อ่าฮะ อ่า อ่า รู้ไหมทำไมจริงๆถ้า
ทำไม
in deep เลยฟอร์มมันไม่ใช่ตัวในยาคุมกำเนิดเขาจะใช้ฟอร์มที่ชื่อว่า
อ่า
ethinyl estradiol ค่ะซึ่งฟอร์มนี้เราจะไม่สามารถตรวจวัดระดับกระแสของ estradiol ในเลือดได้
อือหือ
ตรวจหาได้ยากซึ่งทีเนี้ยพอเวลาเราตรวจฮอร์โมนได้ยากเราไม่สามารถมอนิเตอร์หรือว่าควบคุมมันได้
อือหือ
ใช่แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยปริมาณฮอร์โมนเมื่อเทียบกับเป็น estradiol form ค่อนข้างสูง
อือหือ
ใช่พอมันค่อนข้างสูงเนี่ยความปลอดภัยก็จะลดลงเราก็จะเลือกใช้เป็นฮอร์โมนทดแทนที่จริงๆแล้วเนี่ยเขาทำมานานแล้วค่ะที่ใช้สำหรับผู้หญิงวัยหมดประจำเดือนหรือว่าวัยทอง
เก็ต อือหือ
จะชื่อว่า estradiol valerate หรือว่า estradiol hemihydrate ซึ่งเป็นอีกฟอร์มหนึ่งซึ่งเราจะใช้ฟอร์มนี้ซึ่งปลอดภัยกว่าแล้วก็ตรวจระดับฮอร์โมนได้ง่ายกว่า
อือหือ อือหือ เพิ่งรู้เลยนะเนี่ยเพราะว่าตอนแรกแบบพอฟังชื่อยาแล้วแบบเราแบบนึกถึงยาคุมยี่ห้อหนึ่งอะซึ่งมันอย่างเงี้ยเป๊ะๆเลยอะ
อ่า ทำไมคะ ใช่ ใช่หลายๆคนมักจะเข้าใจผิดค่ะจริงๆยังไม่ใช่คนละอย่างเลยอืม
อือหือ ถ้างั้นแบบมาถามพี่กาฟิลต่อดีกว่าว่าสมมุติว่าถ้าเราแบบ take แบบผิดๆอ่ะมันจะเกิดผลอะไรกับคนที่
ได้ อ่าฮะ อ่า
take
ต้องถามน้องเบนว่า take แบบผิดๆเนี่ยหมายถึงยังไง
ก็แบบว่าเราอาจจะเผลอแบบไปกินยาคุมอะไรเงี้ยแล้วเราก็กินแบบยัดเข้าไปเลยอ่ะแบบว่าโดสเยอะยิ่งละมุนเร็ว
อ่าอ่าฮะอ่าฮะ อ่า อ่า อันนี้เรื่องราวคุ้นๆมากเหมือนจะเป็นเรื่องของตัวเอง <laughs> คือต้องบอกอย่างนี้
<laughs> ไหนลองเล่า
take ไปผิดๆเนี่ยพี่เองก็เคยเป็นมาก่อนก็เลยเป็นที่มาของการทำช่องสาระฮอร์โมนใน TikTok ของตัวเองเนาะในสมัยนั้นเนี่ยตอนที่เรียนเภสัชก็ยังไม่ได้มีความเข้าใจในเรื่องนี้มากค่ะเพราะว่าการ
อือหือ
take ฮอร์โมนของพี่ก็คือเริ่มจากการที่แบบฟังรุ่นพี่บอกเล่าต่อๆกันมาเนาะมันจะมีตัวยากดฮอร์โมนเพศชายปกติเนี่ยเขาจะให้กิน
อือหือ
1/4 เม็ดต่อวันเนาะก็คือ partition หนึ่งแต่ว่าพี่เนี่ยอยากละมุนไวเพราะช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงเกณฑ์อาหาร
อือหือ อือหือ
พี่ก็เลยเพิ่มปริมาณเป็นครึ่งเม็ดแล้วก็ได้ไปตรวจสุขภาพเนาะปรากฏว่าคุณหมอเขาทักว่าทำไมแบบอุ้ยตาเหลืองตัวเหลืองตัวซีดไปตรวจสุขภาพหน่อยไหมลูกอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็ไปก็ได้ปรากฏว่าพอไปอ่ะค่าตับพี่อ่ะจากปกติคนเรา
อือหือ
40-50 ของพี่เป็น 400 ซึ่งจริงๆทางการแพทย์ถือว่าสูงมากเป็นแบบ
อืม มาก
acute hepatitis คือเกิดภาวะที่เรียกว่าตับอักเสบ
ตับอักเสบ
ใช่ มันมาจากการที่เราอะเพิ่มปริมาณยาโดยที่เราเนี่ยไม่ได้ดูถึงความเหมาะสมของน้ำหนักตัว
อือหือ
ความเหมาะสมของการใช้ยาทำให้เกิดผลข้างเคียง
อือหือ
อันนี้เป็นหนึ่งอันที่แบบพี่รู้สึกว่าขณะที่เราเป็นเภสัชกรอะเรายังไม่สามารถดูแลตัวเองได้เลย แล้วพี่ก็อยากจะส่งต่อความรู้เนี้ยแบบดีๆให้กับน้องๆ
อือหือ
ก็เลยเป็นที่มาของการทำช่องสาระฮอร์โมน ซึ่งแบบที่น้องเบนถาม
อืม
ถ้าสมมติเทคฮอร์โมนผิดๆแบบเนี้ย โดยที่ถ้าพี่ในวันนั้นดวงอาจจะยังดีอยู่ที่เราไปพบหมอเนาะ
อืมอืมอืม
แต่ถ้าหลายๆคนดวงไม่ดีเกิดภาวะตับอักเสบต่อเนื่องเป็นระยะเวลานานอะการกลับมายากมาก เพราะตับเป็นอวัยวะหนึ่งที่ร่างกายที่แบบใช้เมตาบอลิซึมยา
อือหือ จริง
มันเสียหายไปแล้วมันเอากลับมายากมากค่ะ
จริง
ใช่ใช่
แล้วก็แบบเหมือนเบนแบบช่วยขยายความคือว่าพอแบบตับมันอักเสบมันมีก้อนเดียวอ่ะคือมันไม่เหมือนไต
อ่าฮะ อ่าอ่า อ่า ใช
เรายังเห่ลืออีกข้างเรายังพอขับถ่ายไปได้
ใช่ใช่ ถูกถูก
เราก็เหมือนตับพอเสียไปอ่ะ
อืม
มันแบบถึงขั้นเสียชีวิตได้ถูกไหมพี่กาฟิล
อืมมันเสียแล้วมันเสียแล้วมันเสียเลยค่ะใช่แล้วก็ปัจจุบันยาที่
อืม
recovery ตับแทบไม่มีเลยเพราะในตอนนั้นที่พี่
อือหือ
คุณหมอสั่งก็คือให้หยุดทุกยาแม้กระทั่งตอนนั้นน่ะจำได้ว่าช่วง3เดือนมีอันนึงพี่แบบเป็นไข้อย่างเงี้ยพาราเม็ดเดียวก็กินไม่ได้อะ
อือหือ โห
มันเป็นอะไรที่แบบมันทรมานมากๆเลยนะคือน้องๆอาจจะคิดว่าแบบ สวยอะ
อืมอืมอืม
ทำเพื่อความสวยกินไปเหอะยังไงก็ละมุนอะไรเงี้ยโอ้โห
เจ็บได้ยอมได้
ณเวลานั้นนะพี่จะบอกว่าถ้าไม่เป็นเราจริงๆมันไม่รู้หรอกค่ะว่ามันทรมานมากแค่ไหน <laughs> เป็นไข้แล้วไม่ได้กินยาเพราะว่าตับเราไม่สามารถทำงานได้อย่างเป็นปกติ
อือหือ อือหืออือหือ
ใช่ค่ะ
กับเหมือนอยากให้พี่กาฟิลแบบแชร์เพิ่มว่าไหนๆแบบพี่กาฟิลเราทำช่องสาระฮอร์โมนเนาะซึ่งก็น่าจะมีแบบน้องๆทานมาสอบถามพูดคุยเจอเคสอะไรที่แบบว่ามัน
อ่าฮะ อ่าฮะ อ่าอ่าอ่า ค่ะ อ่า
น่ากลัวอีกไหม
น่ากลัว ถ้าน่ากลัวจริงๆเลยเขาก็จะมาบอกว่าขอบคุณมากๆที่พี่อ่ะแบบทำช่องนี้ขึ้นมาเพราะว่าแบบที่พี่เกริ่นไปตอนต้นเนาะอายุขัยสั้นในน้องๆชานยุคก่อนนะมันคือโรคลิ่มเลือดอุดตันซึ่งอันนี้มาจากการใช้ยาคุมกำเนิดด้วยนะแล้วก็การใช้ฮอร์โมนด้วยเอสตราไดออลในปริมาณที่สูงโดยที่ 1เราขาดการตรวจสุขภาพเนาะอันนี้ก็จะเรื่องตับ
อือหือ อืม อือหือ อืม
2เราขาดเรื่องการตรวจฮอร์โมนฮอร์โมนเนี่ยผู้หญิงควรจะอยู่ประมาณ100ถึง200อันนี้ไม่ต้องจำก็ได้นะคะ
อือหือ ใช่
เราก็จะรู้อยู่แล้วว่ามันควรจะอยู่ในช่วงประมาณนี้เนาะแต่ขณะเดียวกันค่ะในปริมาณที่สูงมากเกินไปก็จะทำให้เกิดภาวะแบบว่าลิ่มเลือดอุดตันเนาะ
<laughs> อือหือ
ต่อมเนื้องอกใต้สมอง
ว้าว
ไขมันความดันเบาหวานซึ่งพวกนี้ follow มาจากผลของฮอร์โมนที่มันเกินขนาด
อือหือ
ดังนั้นการเทคฮอร์โมนที่ผิดอย่างเดียวเนี่ยไม่ได้ดูแค่ปริมาณตัวยาเราต้องดูถึงปริมาณของฮอร์โมนในกระแสเลือดด้วยซึ่งก็คือสำคัญมากก็จะสนับสนุนให้น้องๆเนี่ยตรวจฮอร์โมนค่ะทุกๆ1ปีเพื่อให้
อือหือ อือหือ
confirm ว่าฮอร์โมนของเราเนี่ยยังอยู่ในค่าที่มันโอเค
อือหือ
ใช่ ก็จะช่วยป้องกันปัญหาเรื่องการเทคฮอร์โมนผิดๆได้
ได้ ก็เหมือนจริงๆอ่ะเหมือนเบนอยากถามพี่กาฟิลต่อว่าแบบอันเนี้ยขอเอาเป็นเคสว่าคนที่กำลัง
อ่าฮะ
take อยู่แล้วกันแล้วอาจจะ
อ่าอ่า
take ผิดอะไรเงี้ยเราจะรู้ได้ยังไงว่าเหมือนตอนเนี้ยเราตับอักเสบเราควรแบบดูตัวไหน
อ่า ไม่ยากไม่ยากเราไม่ต้องจำไม่ต้องดูอะไรเลยนะคะ เราไปที่ห้องแลบ <laughs> หรือว่าโรงพยาบาลเอกชนได้เลยก็บอกว่าขอตรวจสุขภาพประจำปีค่ะซึ่งพวกนี้เขาก็จะตรวจให้เราอยู่แล้ว
อือฮึ
ไขมันความดันเบาหวานค่าน้ำตาลค่าตับค่าไตซึ่งอันเนี้ยพี่จะสนับสนุนให้คนไทยอายุ25ปีทุกคนไม่จำเป็นต้องเป็นแค่น้องทรานนะคะก็ไปตรวจได้เลยอันนี้เขาก็จะบอกว่าค่าตับค่าไตของเราเนี่ยยังอยู่ในเกณฑ์ที่ทำงานดีไหม
อือฮึ อือฮึ
แค่นั้นเองใช่ไม่จำเป็นต้องไปจำค่า AST ALT ใดๆพี่มองว่าอาจจะลึกเกินแค่เราหมั่น
นะครับ เหมือนอยู่ในคณะแพทย์เภสัชไป
ให้เป็นหน้าที่ของเขาไปค่ะหน้าที่ของเราก็คือการดูแลตัวเองไปตรวจสุขภาพประจำพี่ขอแค่นี้ตรวจสุขภาพปีละครั้งตรวจฮอร์โมนปีละครั้งสามารถทำพร้อมกันได้เลยค่ะ
อ่า อือฮึ
ใช่ค่ะ
ถ้างั้นแบบเบนถามต่อนะพี่กาฟิลว่าทั้งที่เรารู้ว่ามันเสี่ยงอะ
อืม อ่า
เราแบบทำไมถึงแบบยังเลือกการ take ฮอร์โมนมันมีวิธีอื่นอีกไหม
อืม พี่ถามกับน้องเบนว่าถ้าน้องเบนอยากจะ transform ตัวเองเป็นผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยแล้วมัน
อืมอืมอืม
ต้องใช้ภายในร่างกายของเราอะระดับฮอร์โมนอะถ้าเป็นน้องเบนน้องเบนจะเลือกทำไหมในการ take ฮอร์โมน
ก็แบบสมมุติถ้าเบนแบบตั้งใจละว่าเราแบบจะเป็น
อ่า
trans ใช่ไหม
อ่าฮะ
เราก็คงแบบอยากสวย
เราจะทำอะไรเป็นอันดับแรกอะ
ถ้าเกิดเป็นเว้นก่อนนะเราก็อาจจะนึกถึงแบบภายนอกก่อนละกันแบบไปศัลยกรรมแล้วก็ดูว่าเอ๊ะเราแบบพอไหวไหมแต่ถ้าเกิดว่ามันยังไม่ได้เพราะเหมือนแบบมันมีบางสิ่งใช่ไหมที่แบบการ
อืม อ่าฮะ อ่า อืมอืม
take ฮอร์โมนอาจจะช่วยได้อาจจะเป็นเรื่องของว่าแบบบริเวณหน้าอกของเราหรือว่าอะไรเงี้ยก็อาจจะเป็น
อ่า อ่าฮะ อ่าฮะ
choice ถัดมาอะไรเงี้ย
อ่าถ้าถามพี่เลยศัลยกรรมอาจจะเป็นอันดับรอง
อืมอืม อืม
เพราะว่า สิ่งแรกที่จะทำให้ร่างกายดูเปลี่ยนไปก็คือระดับฮอร์โมนในร่างกาย
อืม
สังเกตว่าในช่วงอายุประมาณ13ปีเด็กจะไม่ค่อยต่างกันมาก
อืมอืมอืม
ใช่ผู้ชายกับผู้หญิงจินตนาการตอนเราม.1ได้ไหม
จริง จำได้
หน้าตาบางคนจะหวานมากเลยผู้ชายเพราะว่าน้องเขายังไม่ได้ไปแยกเพราะฮอร์โมนเพศมันยังไม่ขึ้น
อืม
แต่ลองสลับไปที่ม.4 ม.4 จะแยกได้ชัดเลยชัดเจนเลยผู้ชายจะเริ่มมีสิวขึ้นมีหนวดเสียงเริ่มห้าวผู้หญิงจะเริ่มมีหน้าอกมีสรีระที่มันไม่เหมือนผู้ชาย
ชัดเจน อืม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  อืม
อันนี้มันมาจากฮอร์โมน ง่ายที่สุด ก็คือเรื่องราคา
อืม
การที่เราจะไปตัดสินใจทำศัลยกรรมเลยพี่มองว่าอาจจะเป็นลำดับที่2ถ้าการที่เราจะ trans ตัวเองเข้าไปน้องเบนถามว่าแบบเอ้ยมันมีวิธีอื่นไหมอะไรเงี้ยพี่บอกเลยว่า start basic ก็คือการ take ฮอร์โมน
อืม
ผลลัพธ์ที่ได้เลยนะผิวจะละเอียดขึ้นเหมือนผู้หญิงการสะสมของไขมันตามร่างกายจะเปลี่ยนไป
อืม
ผู้หญิงเขาก็จะมีความลักษณะกล้ามนุ่มนิ่มเนาะมีต้นขาซึ่งอันเนี้ยผู้ชายจะไม่มีแล้วก็บางคนหน้าก็เปลี่ยนนะถ้าหน้ายังไม่ได้แบบ
ใช่ใช่ใช่ อืมอืมอืมเออน่าสนใจ
ใช่อันนี้พี่จะบอกว่าโครงหน้าตามช่วงอายุจริงๆมันเปลี่ยนอยู่แล้วแต่ว่าเรามีฮอร์โมนเข้าไปช่วยบางคนจะหน้าหวานขึ้นจากการแบบมีแก้มจากการสะสมของไขมันอะไรอย่างเงี้ยผลลัพธ์พวกนี้มาจากการ
อืม
take ฮอร์โมนหมดเลย
อืม
มันไม่ผิดนะถ้าเราจะไปมองศัลยกรรมก่อนเป็นอันดับแรกแต่คนส่วนใหญ่เลยเมื่อเวลาตัดสินใจในการที่
อืมอืมอืม เรามั่นใจแล้ว
จะมั่นใจแล้วว่าจะเปลี่ยนแปลงตัวเองอันดับแรกเขาเลือก take ฮอร์โมนเลย
อืม
ใช่ใช่
จริงแบบมันน่าสนใจตรงที่ว่าแบบคนเราอ่ะจะรู้ตัวได้ยังไงว่าเราอ่ะอยากเป็นทรานละ
ใช่ อืม อ่าฮะ คิดว่าพี่รู้ตัวตอนอายุเท่าไหร่
เบนซ์เหรออืมจริงๆแบบตอนเจอพี่กาฟิลตอนปีหนึ่งก็ <laughs> ยังน่าจะยัง
<laughs> ปีหนึ่งปีหนึ่งยังปะ อันนั้นถูกหลอกแล้วเพราะว่าเป็นปัจจัยภายนอกจริงๆพี่รู้ตัวตั้งแต่สักประมาณอนุบาล3
ว้าว
พี่ไปเอาผ้าอนามัยแม่มาใส่
โห
เหตุผลก็คือแม่บอกว่าผู้หญิงต้องใส่
อือหืออือหือ
แล้วเราอะคิดว่าตัวเราอะเป็นผู้หญิง
อืม
ใช่เราก็เลยไปเอาอันนั้นมาใส่แต่ว่าพี่อยู่ในกรอบสังคมของครอบครัวคนจีนที่เราเจอกันตอนปีหนึ่งอันนั้น <laughs> ก็คือ
เก็ตเก็ตเก็ต
จริงๆเราเริ่ม transform ตัวเองแล้วแต่ก็ยังเห็นผมสั้นอยู่ใช่ไหม
อืมอืมอืม
แต่จำได้ไหมเทอม2เกิดอะไร <laughs> ผมยาวเลย
จำได้พี่กาฟิล สวยละ
สวยเลยภายในเทอมเดียวมาจากการ
<laughs>
take ฮอร์โมนอย่างเดียวเลยใช่พี่จะบอกว่าการที่เราจะเป็น trans มันไม่ใช่แค่ว่าเราชอบผู้ชาย
อือหือ
เพราะว่าปัจจุบันความหลากหลายทางเพศก็มีเยอะมากใช่ไหมคะ LGBTQIA+ อย่างเงี้ยแต่ในกลุ่มที่เรียกว่า
อือหือ
trans woman อ่ะเขาจะต้องมีความที่อยากให้ร่างกายตัวเองอ่ะเปลี่ยนแปลงเป็นผู้หญิง
อือหือ
ใช่แล้วเราจะมีความจินตนาการว่าเราอยากแต่งตัวสวยๆอยากใส่ชุดแบบนั้นส่องกระจกตัวเองแล้วเราเห็นผมยาวแบบนั้นอ่ะแล้วเราก็มั่นใจว่าเราพร้อมที่จะเป็นผู้หญิงจริงเราถึงจะมาเริ่มเทคฮอร์โมนไม่ว่าจะเป็นอายุเท่าไหร่บางคนรู้ตัวช้าก็มีแต่ไม่มีคำว่าสายเกินไปค่ะเทคฮอร์โมนตอนอายุเท่าไหร่ก็ได้เหมือนกัน
อืม อือหือ อือหือ ถ้างั้นนะแบบอยากให้พี่กาฟิลช่วย define หน่อยว่าแบบอายุเท่าไหร่ดีอะไรเงี้ยเผื่อว่าแบบคนที่ฟังอยู่เงี้ยเขาจะได้แบบว่าเออเอามาทบทวนตัวเองก่อน
อืม อ่า อ่าฮะ คำถามนี้ดีมากคือต้องเล่าอย่างนี้ว่าเมื่อก่อนเนี่ยเราจะมีความเชื่อว่ายิ่ง take เร็วยิ่งสวยใช่ไหมแต่มาเป็นการ
อืมอืมใช่ใช่
take อะไรรู้ป่ะเป็นการ take ยาคุมกำเนิด
อ่า
ซึ่งมันผิด มันผิดจริงๆเนี่ยการช่วง take ฮอร์โมนตอนนี้นะคะค่าเฉลี่ยที่คุณหมอแนะนำเนี่ยหลายๆคนน่าจะแอบ15หรือเปล่า18บรรลุนิติภาวะไม่ค่ะจริงๆเราสามารถเริ่ม take ได้ตั้งแต่13ปีเลย
โห
ไวไหม
ไวนะ
พอจะเดาได้ไหมตั้งแต่ที่เล่าไปว่าทำไมถึงเป็น13ปี
เพราะว่าฮอร์โมนมันใกล้จะเริ่มละใกล้เริ่มแบ่งเพศแล้วผู้ชายจะเริ่มแบบว่ามีกรอบหน้าเสียงห้าวผู้หญิงจะเริ่มมีหน้าอก
ถูก อ่าฮะอันนี้ดีมากจะบอกว่า13ปีเนี่ยมันจะอยู่ในช่วงที่เรากำลังอยู่ในช่วงทางเลือกว่าเราจะไปเป็นผู้ชายหรือจะเป็นผู้หญิงนะคะเขาจะใช้ยาฉีดที่ชื่อว่า
อืม
GnRH agonist ในการกดฮอร์โมนไว้เลยแล้วพอเรา
อืม
make sure แล้วเนี่ยเราจะเลือกเส้นทางไหนเราก็จะใส่ฮอร์โมนเพศเข้าไปในช่วงนั้นเร็วที่สุดตอนนี้ก็คือ13ปีแต่เน้นนะคะอันนี้ก็คือต้องอยู่ภายใต้การดูแลของแพทย์แล้วก็
อืม อืมอืม
ผู้ปกครอง เพราะว่าเรายังไม่บรรลุนิติภาวะเนาะแต่ว่าถ้าสามารถที่จะปรึกษาคลินิกคนข้ามเพศนะคะ
อืมก็จริง
หรือว่าคุณหมอเนี่ยเริ่ม take ตั้งแต่ 15 ปี เป็นช่วงแนะนำที่ค่อนข้างจะโอเคและปลอดภัยก็จะใช้เป็นยากินแบบที่บอกไปเลยค่ะ
อือฮึ
ก็คือเพิ่มฮอร์โมนเพศหญิงแล้วก็กดฮอร์โมนเพศชาย
อืม เป็นหลักการ
เป็นหลักการแบบ basic ทั่วไปเลย
คือว่าเคยไปเจอเนาะ
อ่าฮะ อ่า
ว่ามีอาหารเสริม
อืมอืมอืม
ที่ช่วยได้สำหรับคนที่อยากเป็นทราน
อ่าฮะ อ่าอ่าอ่า
พี่กาฟิลแบบในมุมมองเราเป็นเภสัชด้วยอะคิดว่ายังไงบ้าง
อืม จะบอกว่างานวิจัยไม่มี support เลยในเรื่องของการใช้ตัวไฟโตเอสโตรเจนในการ
อืม
trans ค่ะ
อืม
หลักๆที่มาของการใช้ไฟโตเอสโตรเจนเนี่ยเขาใช้ในผู้หญิงวัยทอง หรือว่าผู้หญิงวัยหมดประจำเดือน เพื่อลดผลข้างเคียง
อืม
จากการที่เราหมดฮอร์โมนเนาะเช่นร้อนวูบวาบนอนไม่หลับเหงื่อออกตอนกลางคืน
อืมอืมอืม
หรือว่าภาวะอารมณ์แปรปรวนนะแต่เราไม่ใช่ผู้หญิงวัยหมดประจำเดือนไง
อืม
เราไม่ได้ต้องการการไปลดผลข้างเคียง คือเราต้องการเพิ่มฮอร์โมนในร่างกายตัวเองให้เป็นฮอร์โมนเพศหญิง
อืมให้เราเป็นหญิง
ใช่ซึ่ง
อืม
ในงานวิจัยทุกงานวิจัยที่เกือบหามาเนี่ย ไม่มีใครใช้ไฟโตเอสโตรเจนเป็น base ในการที่ใช้ trans ตัวเองค่ะ เพราะว่า 1 ตรวจวัดระดับฮอร์โมนไม่ได้อีกแล้วการตรวจวัดระดับฮอร์โมนจากไฟโตเอสโตรเจนไม่ได้เนี่ย
อ่า
คือมันทำให้เกิดผลข้างเคียงที่มันตามมาเยอะมากเลยค่ะ แบบที่บอกไป
อืม
2 ก็คือน้อยมาก ถึงแม้จะไม่ได้ตรวจนะคะ คนที่กินแค่ฮอร์โมนธรรมชาติเนี่ย แทบจะไม่เปลี่ยนแปลงอะไรเลย
อืม
3 ราคาสูงมากในปัจจุบัน
อ่าเก็ต
ถ้าลองคำนวณดีๆ จะเห็นว่าฮอร์โมนสังเคราะห์เนี่ยราคาถูกกว่ามากแล้วก็เห็นผลลัพธ์โดยที่ไม่ต้องมานั่งเสี่ยงทาย <chuckles> ว่าเราจะไปในทางไหนอะไรเงี้ย
อืม ก็จริงนะ
เพราะจินตนาการนะ เขาใช้ถั่วเหลืองใช่ไหมคะ ในการทำเป็นไฟโตเอสโตรเจน
อืมอืมถั่วเหลือง
พี่ถามน้องเบนว่า น้องเบนคิดว่าถั่วเหลืองจากภาคใต้กับภาคเหนือ มันจะมีไฟโตเอสโตรเจนเท่ากันปะ
ไม่เท่ากันอยู่แล้วเพราะว่าแบบอากาศใช่การปลูกหรือว่าปุ๋ย
เพราะเราเป็นเภสัชนะ <chuckles> อ่าฮะ
น้ำทุกอย่างมีผลหมด
ต่างกัน มีผลหมดค่ะคล้ายๆกับการใช้เลือกสมุนไพรเหมือนกัน
อือฮึ
เหมือนตอนนั้นฟ้าทะลายโจรมีหลากหลายยี่ห้อพื้นดินแตกต่างกัน
จริง
ให้ตัว andrographolide แตกต่างกันอันนี้กรณีเดียวกันกับถั่วเหลืองเลย
แตกต่างกัน เก็ตละ
มันก็เลยทำให้ vary มาก แล้วก็ไม่มีงานวิจัยไหนเลยนะ ที่มายืนยันว่าเราใช้ให้กับ LGBTQ หรือว่า trans แล้วมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลง
เข้าใจละกลายเป็นว่าสมมุติถ้าเราแบบไปลอง
อ่า
อาจจะตับอักเสบจาก impurity อีก
<chuckles> ถูก impurity ไม่ใช่แค่ตับไตอาจจะไปด้วย
ใช่
เพราะว่ามี heavy metal มาปนด้วย ใช่
<laughs> ก็คือพวกโลหะหนักก็แหละ
โลหะหนักใช่ใช่ใช่
เพราะการปลูกเราก็ไม่รู้อากาศเดี๋ยวนี้ก็ฝุ่นเยอะกลายเป็นว่าแทนที่แบบจะหาทางเลือกกลายเป็นแย่กว่าเดิม
ถูก ค่ะ แย่กว่าเดิม เพราะฉะนั้น
โอเค
พี่จะบอกว่าอะไรที่มันดีอยู่แล้วนะ ก็อย่าไปสรรหามาเพิ่มเลย
อืมอืม
จะใช้ฮอร์โมนสังเคราะห์ที่มันอยู่ในแนวเวชปฏิบัติ หรือว่าคำแนะนำของแพทย์ดีกว่า
มี guideline
ถูก มี guideline ดีกว่าค่ะ แล้วก็ถ้าอยากเสริมในเรื่องอื่น
อืม
เช่นงานผงงานผิวใดๆ โอ้โห เยอะแยะ วิตามินซี คอลลาเจน อาหารเสริมมากมาย ปัจจุบันมีให้เลือกทานค่ะ
อยากถามพี่กาฟิลว่าแล้วเราจะ take ฮอร์โมนยังไงขอแบบ101เลยอะว่าแบบ 101เลยว่าแบบว่าเราต้องไปโรงพยาบาลไหนหาหมออะไรกินยาอะไรกินเท่าไหร่กินเวลาไหนขอแบบนี้เลย
1 ส่วน 1 เลยเหรอ <chuckles> โอเค อ่าฮะอ่าฮะ อ่า อ่า อันดับแรกง่ายสุด อยากที่จะเทคฮอร์โมนใกล้ตัวที่สุดตอนนี้ก็คือร้านยา
ครับ
เพราะว่าเภสัชกรที่ประจำร้านเนี่ยต้องบอกว่ายาฮอร์โมนในประเทศไทยอ่ะจัดเป็นยาอันตรายที่สามารถจ่ายได้โดยเภสัชกรนะคะก็สามารถเข้าไปปรึกษาหาซื้อได้เลยก็แจ้งเขาว่าเราต้องการอะไรในการเปลี่ยนแปลงร่างกายตัวเองเนาะเพิ่มฮอร์โมนเพศหญิงนะคะใช้ตัวเอสตราไดออล
อือฮึ อือฮึ ครับ
ค่ะก็แผงนึงก็ตกประมาณ 200-300 บาท
อือฮึ
แล้วก็ใช้ตัวยากดฮอร์โมนเพศชายสำหรับคนที่ยังไม่ได้แปลงเพศทั้ง2ตัวนี้สามารถซื้อได้ที่ร้านขายยาอันนี้ step แรกง่ายที่สุดนะแล้วก็
อืมอืม ครับ
กินตอนไหนใช่ไหมเวลาเดียวกันทุกวัน
อือฮึ
บางคนจำว่าอุ๊ยต้องเป็นก่อนนอนหรือเปล่าจริงไม่ค่ะบางคนทำงานกะดึกอย่างเงี้ย
อือฮึ
ใครที่เขาให้กินแล้วก็ให้ไปนอนเนี่ยเพราะว่าเขาลดผลข้างเคียง
อ่า get
ของคลื่นไส้อาเจียนจากการใช้ฮอร์โมนที่อาจจะเจอในช่วงแรก step ต่อไปบางคน advance กว่านั้นมีเงินอยากจะไปโรงพยาบาลตอนนี้โรงพยาบาลเอกชนได้หลายที่เลยค่ะ
อืมอืม ครับ
สามารถติดต่อได้ที่แผนกต่อมไร้ท่อก็ได้เขาจะมี endocrine คุณหมอก็จะดูแลอันนี้จะ
อืมอืม endocrine
special เลยก็จะมีแบบนัดมาแบบว่าตรวจฮอร์โมนให้ด้วยตรวจสุขภาพให้ด้วยจะบอกว่าเงื่อนไขแรกร้านยาก็อย่าลืมไปตรวจฮอร์โมนที่โรงพยาบาลเหมือนกันปีละครั้ง
อือฮึ
อันนี้ง่ายๆ3 special ที่สุดก็คือคลินิกคนข้ามเพศ
อือฮึ
หรือว่าโรงพยาบาลที่มีศูนย์ของคลินิกคนข้ามเพศเช่นแบบจุฬารามาอย่างเงี้ยค่ะเขาจะมีคลินิกเฉพาะเลยอันนี้ก็จะเลิศจะปังที่สุดเลยก็สามารถไปหาดูได้มีหลายคลินิกเลยเช่นแทนเจอรีนฟ้าสีลุงคลินิกในเครือของ
อือฮึ อ่า อือฮึ อือฮึ
BKK Pride ของอาจารย์ชัชชาติอย่างเงี้ยค่ะก็มีเยอะเลยให้เลือกสรร
อือฮึ อือฮึ
ง่ายที่สุดร้านยา2โรงพยาบาลเอกชน3
โรงพยาบาล
special เลยคลินิกคนข้ามเพศ
ครับ แล้วทีนี้ปุ๊บพอเราแบบเริ่มละอย่างเงี้ยใช้ระยะเวลานานเท่าไหร่กว่ามันจะเริ่มแบบว่าเริ่มละมุนละ
คำถามดีคำถามดี คำถามนี้ดีมาก เริ่มต้นเนี่ย3เดือน
อือฮึ
จะเริ่มเห็นความเปลี่ยนแปลงบางคนอุ้ยพี่เบนซ์หนูกินวันนี้พรุ่งนี้ตื่นมาส่องกระจก
<chuckles> ไม่เห็น ทำไมเหมือนเดิม <chuckles>
ทำไมหน้าพี่เหมือนเดิมคะอ้าวเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว <chuckles> เพราะต้องบอกว่าฮอร์โมนในร่างกายมันใช้ระยะเวลาประมาณนึงค่ะกว่าที่มันจะแบบเปลี่ยนแปลงตัวเองเนาะขั้นต่ำอ่ะ3เดือนแหละ
อือฮึ
เห็นผลบางอันที่จะเริ่มเห็นชัดๆ6เดือนก็มีเช่น
อือฮึ
คัดตึงหน้าอกจนแบบเริ่มปริมาณของหน้าอกเปลี่ยนขนาดเนาะเห็นผลสูงสุด3ปี
อือฮึ อือฮึ
3ปีเมื่อเทคอย่างถูกต้องนะหมายถึงว่าค่าระดับฮอร์โมนอยู่ในค่าที่ถูกต้อง3ปีหลังจากนั้นเนี่ยไม่เกิน5ปีแทบจะไม่เปลี่ยนแปลงแล้วดังนั้นคำถามที่หนูถามพี่เมื่อกี้ก็คือเทคยังไงให้ละมุนใช่ไหม
อืมอืม ใช่ครับ
ปัจจัยอื่นก็จะมาช่วยเสริมตรงนี้แหละก็คือเราใช้ฮอร์โมนในการที่เปลี่ยนแปลงตัวเองได้อย่างเต็มที่แล้วไม่มีทางที่ฮอร์โมนจะทำให้ขนาดหน้าอกจากคัพ A ไปเป็นคัพ D ไม่งั้นหมอศัลยกรรมตกงานทั่วประเทศถูกไหมเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันไม่ได้เปลี่ยนได้ขนาดนั้น
อ่า <laughs> อือฮึ
ลูกกระเดือกอย่างเงี้ยบางคนคาดหวังว่าลูกกระเดือกต้องเล็กลูกกระเดือกกับไหล่และเสียงเป็น3อย่างที่จะไม่เปลี่ยน
อ่
เมื่อเทคฮอร์โมนไม่ว่าจะผ่านระยะเวลาไปนานแค่ไหนก็ตามถามว่าอุ๊ยทำไมบางคนดูเสียงละมุนเสียงเล็กจังอันนั้นนะเขาอาจจะกินไปตั้งแต่ตอน 13 ปีก็คือแบบที่เล่าเนาะเป็นช่วงที่ฮอร์โมนมันยังไม่แบบเปลี่ยนแปลงไปทางซ้ายหรือทางขวา
อือฮึ โอ้ อือฮึ
ก็อาจจะได้แต่ว่าถ้ามาเริ่ม take หลัง15 18เสียงไม่เปลี่ยนกระเดือกไม่เล็กกระดูกไม่เล็กไหล่ไม่แคบอันนี้ฟันธงไม่มีไม่เจอแน่นอนก็คือเริ่มต้น3เดือนสูงสุด3ปีถ้าอยากละมุนมากกว่านั้นอยากเนียนเป็นผู้หญิงมากจริงๆศัลยกรรมช่วยได้
อืม อือฮึ เกียรติต้องทำควบคู่
ต้องทำควบคู่ไม่มีอะไรแบบ
อือฮึ
perfect 100%
อือฮึแสดงว่าถ้าเราแบบรู้ตัวตั้งแต่อายุ13
นะ ค่ะ
มันจะละมุนกว่าหรือเปล่า
คำว่าละมุนของแต่ละคนอาจจะไม่เท่ากันแต่ถามว่าถ้าถามพี่เลยนะจุดที่พี่เจอมาสำหรับเด็กก็คือความสูงหน้าตาอาจจะยังสำหรับพี่บวกลบเพราะว่าความสวยมันเป็นปัจเจกแล้วพี่เห็นบางคนที่มาเริ่มเทคช้าแต่หน้าหวานก็มีแต่สิ่งที่พี่จับได้คือความสูง
อ่า อืม
อายุช่วงประมาณนั้นอ่ะ13สังเกตว่าผู้ชายจะเตี้ยกว่าผู้หญิง
ใช่ใช่ใช่จำได้จำได้
ใช่ไหมจำได้ไหมจำได้ไหมแต่พอม.4 อ่ะผู้ชายจะสูงกว่าผู้หญิงแหละ
ถูกถูก
ถ้าสมมติว่าหนูเริ่มเทคฮอร์โมนตั้งแต่ตอนนั้นอ่ะเหลือตัวเล็ก
อ
แต่แล้วแต่คนชอบนะคือพี่ชอบเป็นคนตัวสูง
ืม อ่าเหมือนต้องแลกเนาะ
ต้องแลกเรื่องความสูงอ่ะเป็นอันนึง ถ้าถามว่าความละมุนก็ละมุนไวแต่ว่าความสวย
อืมอืม
พี่ว่าบวกลบ take ตอนอายุ20บวกก็ยังสวยทันพี่กาฟิลเอง take ตอนอายุ18
ก็ยังสวย
พี่สวยไหมคะ
สวยครับ <laughs> เขินเลย
คือมันไม่จำเป็นที่จะต้องแบบเร่งรีบไปถึงตอนนั้น GnRH agonist เข็มเกือบหมื่นนะคะ
<laughs> โหแพงมากเลยอ่ะ
แพงมากนะคะ
โห
ไหวไหม
ไวนะ
ทำไม
อ่ะก่อนที่เราจะไปเริ่มเทคอะก็อยากให้เรามั่นใจกับตัวเองก่อนเนาะเพราะว่าถึงแม้ว่าเราจะเริ่มตั้งแต่13มาแต่มันก็แลกมากับว่าเฮ้ยเราอาจจะเป็นคนไม่สูงนะไหล่ของเรามันอาจจะดูเล็กอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ ใช่มันเล็กมันเล็ก
แต่สิ่งที่น่ากลัวกว่านั้นก็คือว่าถ้าเราเทคแล้วอะเรากลับมาได้ไหมฮะ
เป็นคำถามที่ดีแล้วก็ต้องตอบไปว่ากลับไม่ได้
อืม อ่าเก็ต
เพราะว่ามันจะมีบางตัวที่มันกลับไม่ได้เช่นที่พบเจอกันมากที่สุดเลยนะ
อืม
ก็คือเต้านมหรือว่าหน้าอก กลับไม่ได้เพราะว่ามันเป็นการสะสมไขมันที่มันมาจากฮอร์โมนเอสโตรเจนอีกอันนึงก็คือก้นกับสะโพกบางคนเนี่ยได้มาจากฮอร์โมนเลย
อืม อืม
วิธีการเดียวเลยฟิตเนสก็เอาไม่ออก
อ่า
ผ่าตัดเท่านั้นค่ะ
ว้าว
ค่าใช้จ่ายแพงกว่ายาที่กินมาเพื่อใช้ในการเปลี่ยนแปลงร่างกายตัวเองดังนั้นสิ่งที่พี่จะบอกก็คือเมื่อตัดสินใจที่จะข้ามเพศแล้วคิดให้ดีเพราะว่ามันย้อนกลับไปไม่ได้ให้เรากลับไปเป็นแบบผู้ชายแบบเดิมไม่ได้ซึ่งเจอเยอะนะคะเคสแบบนี้ก็คือน้องๆแบบน้องๆเก้งน้องๆแบบน้องๆเกย์อะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมาปรึกษาพี่ว่าทำยังไงให้แบบหน้าอกหายอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าผมตอนนั้นตัดสินใจแบบ
อืม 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 อื ม ตัดสินใจเร็วไป
เทค ตัดสินใจเร็วไปอะไรอย่างเงี้ยสุดท้ายรู้ตัวว่าเฮ้ยเราไม่ได้อยากแต่งตัวเป็นผู้หญิงอะเราแค่ชอบผู้ชายเฉยๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เพราะฉะนั้นอันนี้สำคัญมากถ้าตัดสินใจว่าจะเป็น
อืม
trans woman แล้วให้คิดให้ดีๆเพราะว่าเทคฮอร์โมนแล้วเอากลับมาไม่ได้นะคะ
ก็จากที่วันนี้คุยกับพี่กาฟิลอะฮะเหมือนเบนก็สรุปได้ว่าคำว่าสวยสังหารเนอะที่เราแบบเปิดกันไว้อะเอาจริงคือถ้าเรารู้วิธีการ
เออ นะฮะ
take ที่มันถูกต้อง
อืม
มันก็ไม่ได้ฆ่าตัวเราหรอกใช่
ใช่ มันไม่ได้ฆ่าตัวเรา พี่เป็นคนหนึ่งที่ take ฮอร์โมนมาน่าจะประมาณพี่อายุ30
อือฮึ
18 12 ปี พลาดไปแค่อันนั้นอันเดียว หลังจากนั้นไม่เคยพลาดอีกเลย
อือฮึ
ใช่ เราสามารถที่จะมอนิเตอร์แล้วก็ดูแลตัวเองได้ตลอดค่ะ ถ้าสมมุติว่าเราอยากสวยด้วยอ่ะ คอนเซปต์ของสาระฮอร์โมนเลยเนาะ ก็คือสวยด้วยแล้วก็ปลอดภัยด้วย
อืมอืม ปลอดภัย
เราไม่จำเป็นที่จะต้องสวยอย่างเดียว
อืม
แล้วไม่ปลอดภัยอ่ะ
อืมอืม
คือมันมีหลักฐานแสดงให้เห็นแล้วว่าแบบคนเราสามารถที่จะสุขภาพดีไปด้วยควบคู่กับความสวย
ก็ต้องบอกว่าเมื่อก่อนพี่กาฟิลตัวเหลืองจาก take ผิดตอนนี้ตัวขาวเลยนะ
<chuckles> เออ เพราะว่าพอกผิวค่ะ <chuckles>
<laughs> ก็แบบสุดท้ายนะครับคนไหนที่แบบว่าตัดสินใจแล้วเรามั่นใจแล้วว่าเราจะเป็น trans นะก็แบบลองดูวิธีของพี่กาฟิลได้พี่กาฟิลก็แบบแชร์ไว้เยอะมากๆเลยก็
อืม อะฮะ
ท้ายสุดของรายการเรานะฮะก็คือว่าอยากให้พี่กาฟิล
อะฮะ ค่ะ
ฝากหนึ่งสิ่งกับคนที่แบบ
อืม
เขาอยากจะเป็น trans แต่เราก็อยากจะให้เขาอะมีชีวิตที่ยืนยาวมี
ค่ะ
longevity ด้วย
อืมสิ่งหนึ่งเลยที่พี่จะบอกว่ามันเลี่ยงไม่ได้เนาะก็คือการ take ฮอร์โมนการ take ฮอร์โมนมันเหมือนเป็นปัจจัย4ของ
อืม
trans ไปแล้วก็คือยารักษาโรคเพราะว่าร่างกายเราเนี่ยมันไม่มีตัวผลิตฮอร์โมนเพศหญิงเองได้อยู่แล้วต้องรับจากภายนอกเท่านั้นเนาะดังนั้นเนี่ยอย่าพยายามใช้ให้มันมากเกินไปแล้วก็อย่าคิดว่าฮอร์โมนเป็นยาวิเศษค่ะ
อืม อืม อืม
มันไม่ได้เปลี่ยนร่างกายเราได้ขนาดนั้นแบบที่พี่บอกเนาะมันต้องอาศัยปัจจัยหลายอย่างในการแบบใช้ชีวิตร่วมด้วยความปลอดภัยด้วยเนาะ
อืม
อย่าเอาคำว่า สวยแล้วก็ไม่กลัวตายอ่ะ
อืมอืม
เคยได้ยินไหมคะว่าตายไม่กลัวกลัวไม่สวย
ได้ยินนะครับแบบว่าเจ็บเท่าไหร่ก็ได้ขอสวย
ตอนนี้มันเปลี่ยนนะถูกขอสวยไว้ก่อนตายไม่กลัวกลัวไม่สวยพี่จะบอกว่าเราสามารถสวยได้ค่ะแล้วก็ยังไม่ต้องตายนะคะ อย่าให้ความอยากสวยเนี่ยมาสังหารตัวเราค่ะใช้ชีวิตอย่างมีสติแล้วก็ถ้ายังไม่รู้ว่าจะปรึกษาใครก็ทักมาปรึกษาพี่ได้ที่ช่อง
<laughs>
TikTok นะคะกาฟิลพิชาภา
เดี๋ยวขึ้นไปให้ฮะ
ใน playlist สาระฮอร์โมนก็สามารถเข้าไปดูได้ค่ะก็อยากให้น้องๆทุกคนเนี่ยที่มาชมแล้วก็รับชมเทปนี้สวยด้วยแล้วก็ปลอดภัยด้วยในระยะเวลาเดียวกันจากการใช้ฮอร์โมนในน้องๆ Trans Woman ค่ะ
ก็ใครที่ฟังแล้วชอบอย่าลืมกดติดตาม LONG ดี Podcast นะฮะวันนี้ต้องขอบคุณสปอนเซอร์ใจดี ฟอร์มูล่า
เย
เย่ จ้ริงต้องบอกว่าเจ้าตัวเจลแต้มสิวนะติด Favorite of the Year ของพี่กาฟิลด้วย
ใช่ติดอันนี้เลยเป็นเจลน้ำสิวที่แบบว่าดีมากๆไม่รู้แบบคิดสูตรได้ยังไงนะคะอันนี้แบบชอบใช้แล้วแบบชอบจริงๆค่ะตัวนี้ใช้ดีอยากให้ไปลองกันนะคะ
ได้ขอบคุณพี่กาฟิลมากเลยนะครับวันนี้สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ